บทที่70ป้าคะ ท่านผู้หญิงบาครีกระซิบกับคุณหญิงเนลลา คุณพระพี่เลี้ยงที่นั่งติดกับเธอในเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ซึ่งบินขึ้นจากสนามบินของกองทัพอากาศนครหลวง คำเรียกขานคุณพระพี่เลี้ยงเฉกเช่นนั้นเป็นเรื่องคุ้นปากของข้าราชบริพารฝ่ายใน ตลอดจนฝ่ายหน้าผู้รับราชการใกล้ชิดเป็นพิเศษรวมทั้งเจ้านายแทบทุกพระองค์ตั้งแต่เธอเข้ามารับหน้าที่นั้น ป้าต้องเล่นละครให้แนบเนียนเชียวนะคะ ท่านผู้หญิงบาครีผู้เป็นนางสนองพระโอษฐ์ของสมเด็จกล่าวสืบไปอย่างระมัดระวัง เล่นละครนะเล่นได้ล่ะค่ะแต่อีชั้นวันดร.บรูโน่กับมาดามขวัญใจ แล้วก็ผู้แทนคณะบ้านฉุกเฉินของสหรัฐอียิปต์แล้วก็ใครต่อใครอีก 2-3 คนที่ว่ามาจากองค์การระหว่างประเทศ ผู้สูงวัยกว่างึมงำด้วยเสียงอ่อยๆ โอ้โห องค์การ Equality Now กับ EU Commissioner ท่านผู้หญิงบาครีน้อมศีรษะเนิบๆก่อนจะประเล้าประโลมคุณพระพี่เลี้ยงอย่างให้กำลังใจ ป้าอย่ากังวลไปเลยนะคะ หม่อมลิบบี้คงจะเตรียมการเรื่องนี้ให้แนบเนียนอยู่แล้วอีกอย่างเจ้าชายของป้าท่านก็ไม่ได้ทรงเอาแต่พระทัยของท่านเลยพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้ท่านทรงรับภาระยิ่งใหญ่ครั้งนี้ใครๆก็เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นความรับผิดชอบเกินพระองค์เหลือเกิน โอ้ย ก็เกินพระองค์จริงๆแล้วค่ะโธ่เจ้าชายของหม่อมฉัน หน่วยตาของสุภาพสตรีสูงวัยรื้นด้วยหยาดน้ำใสอย่างช่วยไม่ได้ ยิ่งประโยคต่อมาด้วยแล้วผู้อ่อนวัยกว่าก็อดที่จะกระพริบตาทีๆด้วยความตื้นตันไม่ได้ ทรงรับผิดชอบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายร้ายซะยิ่งกว่าเจ้านายฝ่ายหน้าทุกพระองค์จริงๆ ถ้าไม่เพราะว่าทรงมีหม่อมมารดาเป็นสตรีต่างชาติแล้วก็ตำแหน่งรัชทายาทนะไม่เป็นของใครแน่นอน ความดีความชอบครั้งนี้พระเจ้าอยู่หัวจะทรงมีพระราชดำริพระราชทานรางวัลพระเกียรติยศอย่างไรก็ไม่รู้นะคะ ท่านผู้หญิงบาครียิ้มก่อนจะเอนกายไปกระซิบพอได้ยิน ฉันได้ข่าวมาบ้างแล้วล่ะค่ะป้า เห็นว่าจะ ได้เป็นทรงกลมนะคะ พระเกียรติยศที่จะทรงได้รับพระราชทานถึงขั้นเอลกาเบียเจ้าค่ะ แต่ทุกอย่างก็ยังเป็นความลับ ป้าต้องรูดซิปปากไว้ก่อนนะคะ โอ้อินซันลา คุณพระพี่เลี้ยงถึงกับอุทาน เอาฮัมดูลินลา คุณหญิงเนนลางึมงำประโยคสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าถึงสองครั้งสองครา โอ้ย อีฉันนี่ขนลุกไปทั้งตัวแล้วนะคะ นานเท่าไหร่แล้วที่เจ้านายฝ่ายหน้าไม่ได้ทรงรับพระราชทานเกียรติยศถึงขั้นเอลกาเบีย ถ้าอีฉันจำไม่ผิด พระองค์สุดท้ายเจ้าชายอิบราฮิมนะคะ ค่ะ ผู้อ่อนวัยกว่ายิ้มกว้างขึ้น พระเกียรติยศขั้นเอลกาเบีย จะพระราชทานเฉพาะเจ้านายฝ่ายหน้าที่ทรงออกสนามรบด้วยพระองค์เอง มีผลงานดีเด่น กอบกู้ภาวะคับขันฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ที่จะเป็นภัยกับชาติบ้านเมืองและราชบัลลังก์เท่านั้น เพราะฉะนั้นคงไม่มีพระองค์ไหนเหมาะสมและทรงมีผลงานเป็นตายร้ายดีเสมอกันเหมือนเจ้านายของป้า สุภาพสตรีสูงวัยถอนใจยาว พลางมองลงไปเบื้องล่าง สายแดดแผดกล้าดูกระจ่างสว่างไปทั่ว แดนมรณะที่เห็นต่ำลงไปใกล้เข้ามาทุกที อีกเพียง7 วันนะคะ การถือศีลอดก็จะสิ้นสุด งานฉลองเอลอัดฟิตะก็จะเริ่มขึ้น อินซัลลา อีกไม่นาน เราก็จะมีเอลกาเบียพระองค์ใหม่ เจ้าชายชาครีราชิดอัลซาอิดอัลมรวิทเอลกาเบีย เสียงงึมงำพระนามนั้นไปมาอย่างปลาบปลื้ม2 หรือ 3 ครั้ง เฮลิคอปเตอร์ก็เริ่มลดเพดานระดับการบิน ในตาของคุณหญิงเนลลายังหล่อรื้นด้วยอสุชนแห่งความยินดี เมื่อมองลงไป แล้วพบว่าหลังทิวเขายาวเหยียดข้างล่าง บริเวณโล่งกว้างสุดสายตา อันประกอบด้วยสันทรายสูงต่ำและที่ราบโล่ง กระโจมค่ายพักของกำลังตำรวจและทหารหน่วยรบพิเศษ Desert Corps ของรัฐบาลหลวงปรากฏให้เห็นอย่างถนัดชัดเจน รอยยิ้มของคุณพระพี่เลี้ยงขยายวงกว้างขึ้นไปอีก ใช่แล้ว บริเวณอันเป็นกระโจมที่ประทับโดดเด่นกว่าเพื่อน ธงที่โบกสะบัดบนยอดเสาหน้ากระโจมหมู่ใหญ่สีขาวนั่นเอง เรียกเสียงเงืมงำอีกครั้ง เฮ้ย หมดเรื่องสักทีนะคะ ท่านผู้หญิง อะไรหรือคะป้า เอาก็เจ้าชายของอีฉันน่ะสิคะ ผู้สูงวัยกว่าถอนใจใหญ่ เจ้าชายของดิฉันไม่ต้องทรงพระลำบากยากแค้นตะลอนตะลอนไปเป็นไกด์เป็นล่ามทะเลทรายของรัฐบาลหลวงอีกแล้วล่ะค่ะ บอกตรงๆว่าอีฉันน่ะเป็นห่วงท่านเหลือเกินตั้งแต่ทรงได้รับพระราชสวนีจากสมเด็จ แล้วยังพระราชกระแสรับสั่งของพระเจ้าอยู่หัวให้ทรงรับสมอ้างเป็นนายซาลิมเบดูอินเผ่าฮาซูซี่ ไม่พูดเปล่าคุณพระพี่เลี้ยงยังชี้มือลงไปข้างล่างพร้อมบอกเบาๆพอได้ยิน ตอนนี้เห็นจะบรรทมได้เต็มพระเนตรเสียทีละค่ะ โธ่เอ้ยทรงล้มลุกคลุกคลานให้ไอ้พวกปีศาจใจทมิฬหินชาติรังแกมานานเต็มทีแล้วนะคะ อีฉันน่าห่วงท่านจะบรรทมจะเสวยยังไง ทูลกระหม่อมพ่อของท่านและรัฐบาลหลวงช่วยกันจัดการให้ท่านปลอมพระองค์เป็นนายซาลิมแบบนั้น ท่านทรงเป็นทหารนะคะคุณป้า ทรงผ่านการฝึกการต่อสู้การทรหดมาแล้วเห็นจะไม่ทรงมีเวลานึกเปรียบเทียบการกินการอยู่อย่างที่เราสองคนกำลังพูดถึงกันอยู่นี่หรอกค่ะ ท่านผู้หญิงบาครีเอ่ยไม่ทันขาดคำ เฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดพอดี รถจิ๊บพร้อมทหารในเครื่องแบบและรถตู้ปรับอากาศกระจกติดฟิล์มทึบ จอดรออยู่แล้วพร้อมกันบุรุษหนุ่มใหญ่ในเครื่องแบบนายทหารราชองครักษ์ยศนายพันตรี คุณป้า พันตรีอับเดนนั่นเองเป็นผู้เดินเข้ามาต้อนรับสุภาพสตรีทั้งสองท่านผู้หญิงบาคลี เขาแสดงความเคารพแล้วจึงบอกเธอทั้งสอง ทรงมีรับสั่งให้ผมเชิญไปที่กระโจมพักก่อนครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สหประชาชาติและคณะนายทหารผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศกำลังประชุมถวายรายงานอยู่ที่กองบัญชาการพิเศษกระโจมหลังนั้นไงขอรับอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็คงจะเสด็จมาที่นี่ ราชองครักษ์ยิ้มโดยเฉพาะเมื่อถูกคุณพระพี่เลี้ยงถามเบาๆ ไหนผู้ชำนาญการแปลงโฉมหน้า คุณแรมซีนั่นหรือครับคุณป้า พันตรีอับเดนเป็นผู้เดียวที่ติดตามสุภาพสตรีทั้งสองในรถตู้ปรับอากาศซึ่งกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าช้าๆมีนายทหารฝ่ายรักษาความปลอดภัยนำทางเป็นหัวขบวนในรถจิ๊บซึ่งประกบหน้าหลังอย่างใกล้ชิด ค่ะ ฉันละอยากรู้ว่าเขาจะให้เจ้าชายของดิฉันแปลงเป็นพระนางกำนันจากเผ่าไหนใครต่อใครที่พระราชวังโบราณจะได้ไม่สงสัยพระองค์ท่าน นั่นนะสิ ท่านผู้หญิงบาคลีพึมพำขึ้นอีกคน คุณป้าช่างรอบคอบดีแท้ๆเชียว เมื่อครั้งที่เรามีประชุมลับของคณะผู้แทนบ้านฉุกเฉินในฝรั่งเศสทรงใช้อบายาแล้วก็หน้ากากบุรกา คุณป้า คงจะต้องคุยกับคุณแรมซี่ละครับ พันตรีอับเดนให้คำตอบด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม เห็นจะ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ดีไปกว่า คุณแรมซีคนนี้หรือเปล่าคะที่สมเด็จทรงเล่าประทานให้ฉันฟัง เรื่องสภาพศพของนายไกด์และล่ามทะเลทรายซาลิมก่อนถูกฝังที่แดนมรณะ ท่านผู้หญิงบาครีกระซิบกับราชองครักษ์อีกครั้ง สมเด็จทรงเล่าว่าถ้าใครไม่รู้ความจริงแล้วก็เป็นต้องสยดสยองแทบจะขนหัวลุกกันนั่นเลย ขอรับ พันตรีอับเดนค้อมศีรษะอย่างสุภาพ คุณแรมซีเป็นผู้มีฝีมือจริงๆเสื้อเกราะอ่อนของซาลิมถูกจัดทำขึ้นพิเศษขอรับมีโลหิตเทียมติดขังอยู่ในช่องตรงระหว่างทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง คนพูดชายตาไปทางกระจกซึ่งกั้นขวางระหว่างพลขับและส่วนที่เป็นที่นั่งผู้โดยสาร กระจกที่ออกแบบเป็นพิเศษสามารถเก็บเสียงสนทนามิให้ผ่านเลยไปยังใครก็ตามที่อยู่ตอนหน้า นั่นนะสิ คุณพระพี่เลี้ยงถอนใจเฮือก ข่าวถึงได้ออกว่านายซาลิมถูกยิงที่หน้าอก ใครเป็นคนจัดการเรื่องศพให้ดูสมจริงล่ะคะ ก็คุณแรมซีเป็นคนควบคุมทั้งหมดขอรับ ทางวิทยุสื่อสารพิเศษ เรามีผู้ช่วยอีก4 คน นายทหารจากหน่วย SOF ได้หุ่นที่สั่งทำไว้ล่วงหน้าหุ่นเท่าพระองค์จริง ผมหมายถึงหุ่นของซาลิมอัลฮาซูซี เหมือนกันมากไหมคะผู้พันท่านผู้หญิงบาครีถามทันทีด้วยเสียงกระซิบขอรับเหมือนมาก เหมือนจน อับเดนยิ้มขรึมๆก่อนกล่าวสืบไป พวกเรายังตกใจ นั่นแหละขอรับท่านผู้หญิงเหมือนจนฝ่ายก่อการร้ายและนายทหารจากหน่วยรบพิเศษของเราเชื่อสนิทว่าเป็นศพจริงของซาลิม เฮ้ย เสียงสุภาพสตรีผู้มีอาวุโสที่สุดถอนใจ ในตาทั้งคู่ผะเผาขึ้นมาอย่างกลั้นไม่ได้เมื่อพึมพำพอได้ยิน สงสารคุณมิลานสงสารเธอเหลือเกิน อีกนานไหมครับผู้พันกว่าเธอจะได้รู้ความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่าเป็นงานของฝ่ายราชการลับ ก็คงจะต้องเป็นความลับต่อไปอีกพักหนึ่งแล้วขอรับ เวลานี้ไม่มีใครรู้เรื่องที่ว่าเลย นอกจากกระผมและคุณแรมซีกับหน่วย SOF ของสหรัฐ ตำรวจ และก็ทหารของเราจากศูนย์ปฏิบัติการพิเศษทะเลทรายก็ไม่รู้นะครับ คือรู้กันเพียงว่า ซาลิมตายแล้ว เจ้าชายเพิ่งจะเสด็จมาทรงบัญชาการรบภาคพื้นดินด้วยพระองค์เอง ข่าวลอบทำร้ายที่ทางหลวงในสหรัฐนั้นนับว่าช่วยได้มาก ตอนนี้พระพักตร์ของท่านกว่าครึ่งคุณแรมซีก็เป็นผู้ดูแลตกแต่งให้สมจริงตามข่าวเลยล่ะครับ คุณป้ากับท่านผู้หญิง ชายหนุ่มสบตาสุภาพสตรีทั้งสองอย่างเปิดเผยก่อนสรุปสั้นๆด้วยถ้อยสำเนียงสุภาพดุจเดิม เห็นจะต้องเล่นละครให้แนบเนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อรักษาความลับครั้งนี้ นี่คือพระบัญชาโดยตรง โอ้การประชุมเห็นจะเสร็จสิ้นพอดีแล้วขอรับเสด็จมาโน่นละ โอ้เจ้าชายของหม่อมฉัน คุณหญิงเนลานั่นเองเป็นฝ่ายงึมงำกับตนเองขณะก้าวลงจากรถตู้ในตาของเธอที่แลผ่านหน้ากากบุรกากระพริบทีๆอย่างจะพยายามขับความพร่ามัวอันเกิดจากม่านน้ำตาให้คลี่คลาย ถึงอย่างนั้นภาพตรงหน้าออกไปก็ยังไม่กระจ่างชัดสมใจ ก็ไม่ว่าจะเป็นม้าพันธุ์อาราเบียนสีน้ำตาลงดงาม หรือบุรุษร่างสูงเพรียวบนหลังของมัน ทั้งม้าทั้งผู้ควบขี่ที่ตรงเข้ามาหาเธอหน้ากระโจมที่ประทับยังคงพร่ามัวดุจเดิม ชาคลี ดวงตาสีน้ำเงินทั้งคู่ของหม่อมเอลิซาเบธวับวาวด้วยน้ำใสๆที่หล่อรื้นขึ้นมาทันที ทันทีที่เสียงเฮลิคอปเตอร์ซึ่งบินลงจอดกลางลานกว้างภายในกำแพงป้อมปราการอันเป็นส่วนที่แยกออกจากพระราชอุทยานสวนมะลิแก้วและพระตำหนัก อีกพระที่นั่งบางองค์ซึ่งเป็นเขตฝ่ายใน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย อีกหน่วยคอมมานโดเพิ่งจะรายงานให้เธอทราบ เจ้าชายทรงมีพระบัญชาไม่ให้มีเครื่องบินติดตามครับ ใช่เครื่องบินไอพ่นจากกองทัพอากาศซึ่งรัฐบาลหลวงมีหน้าที่จัดถวายเพื่อถวายการคุ้มกันตามประเพณี หม่อมแม่ พระวรกายสูงเพรียวเสด็จเข้ามาใกล้ทันทีที่ประตูห้องในพระตำหนักปิดสนิท อบายาสีดำสนิทอันเป็นเสื้อคลุมยาวตลอดล่างของสตรีท้องถิ่นอีกทั้งผืนผ้าที่คลุมพระเศียรและพระพักตร์ซึ่งมีช่องตาข่ายถี่ยิบเจาะเพียงช่วงพระเนตรที่ถูกเลิกขึ้นอย่างรวดเร็ว หม่อมแม่สบายดีหรือ รับสั่งนั้นอ่อนโยนเป็นนักหนา อย่างอ้อมพระกรที่ทรงวาดมาโอบอ้อมร่างท้วมกลมของหม่อมมารดาเข้าไปกอดนิ่งๆชั่วครู่ ก็มีผลให้สุภาพสตรีวัยกลางคนต้องกลั้นน้ำตามิให้หยาดหยด สบายได้อย่างไรเล่าเพคะเป็นห่วง แม่เป็นห่วงลูกชายของแม่เหลือเกิน เสียงทูลตอบจากหม่อมมารดาเครือจัดทีเดียว ข่าวการต่อสู้ที่แดนมรณะก่อนหน้านี้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ลูกชายของแม่ผู้ทรงอยู่ในสภาพนางพระกำนันตลอดพระวรกายเยื้อนพระโอษฐ์ขัดขึ้นซะก่อนที่หม่อมมารดาจะกล่าวจบ พระพักตร์ที่ปราศจากเครา หากมีรอยเขียวครึ้มบางเบาบริเวณพระอนุ อีกพระมัสสุซึ่งขลิบไว้เรียบร้อยงดงามช่วยส่งพระพักตร์คมคายเข้มขรึมให้ดูคมซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก อย่างนี้ดีกว่านะจ๊ะ ถ้อยรับสั่งพร้อมกับพระนาสิกที่โน้มลงมาประทานจุมพิษให้ทั้งแก้มซ้ายขวาแล้วเลื่อนไปยังหลังมือขาวๆก่อนรับสั่งสืบไปอีกว่า แรมซีจัดให้ลูกใช้อบายา และก็ผ้าคลุมหน้าแบบชาวถิ่นที่อัลซาลาโอเอซิสเพราะว่ายังเปิดเผยตัวเองกับมิลานไม่ได้ ถ้อยรับสั่งปราไปทันใด ด้วยความเต็มตื้นที่พุ่งโพลงในพระทัย พระเนตรยิ่งแล้วใหญ่ คิดถึงเป็นห่วงใจแทบขาด จับฟ้าก็ส่งข่าวไปที่กองบัญชาการว่า มิลานป่วยร้องไห้ไม่กินไม่นอน พระโอษฐ์เม้มแน่นพระหัตถ์ที่เอื้อมมาจับมือหม่อมมารดาเย็นชื้น ลูกหวังว่าแม่คงจะเข้าใจสมเด็จป้าทรงมีพระราชสวนีให้ท่านผู้หญิงบาครีและเนลา ทรงเรียกขานคุณพระพี่เลี้ยงเฉกเช่นเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์นั่นเอง ทรงมีพระราชสวนีให้เนลาอยู่ด้วย แต่ลูกจะขอร้องแม่ถึงจะเป็นประเพณี ไม่ให้เรา มิลานกับลูกอยู่ด้วยกันในที่ระโหฐาน แต่แม่คงเข้าใจนะจ๊ะ ยังไงแล้วก็ช่วยดึงเนลากับท่านผู้หญิงบาครีไว้ที่นี่ตลอดคืนนี้ ลูกไม่ต้องการให้ใครรบกวนแม้แต่คนเดียว ชาคลี หม่อมมารดาจับพระหัตถ์ทั้งสองไว้มั่น ลูกก็ทรงทราบดีนะเพคะ หากที่นี่เป็นประเทศอังกฤษหรือฝรั่งเศสแล้วก็ ในตาของเธอผะเผาอย่างกลั้นไม่ได้ แม่คงจะไม่ขัดพระทัยชาครีแม้แต่นิดเดียว แต่ที่นี่ชาครีไม่ได้ทรงเป็นมาราม ประเพณีท้องถิ่นในเรื่องนี้ที่ชายกับหญิงจะอยู่ห้องเดียวกันตลอดคืนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ท่านผู้หญิงคงไม่ยอมแล้วโมนาพี่เลี้ยงของมิลานก็อีกคน ปกติโมนาจะเฝ้าอยู่ด้วยกันกับนางพระกำนัลที่สมเด็จป้าทรงสั่งแล้วก็ส่งมาประทานทุกคืนนะเพคะ ถ้าอย่างนั้น พระโอษฐ์กลับแม้มนิ่งชั่วครู่แม่ก็แล้วกัน ได้โปรดแม่คนเดียวที่จะช่วยได้ โอ้ยยังไงหรือเพคะ คืนนี้แม่ได้โปรดกรุณาลูกสักครั้งเถิดนะจ๊ะ มือขาวๆของหม่อมมารดาที่ทรงยกขึ้นประทานจุมพิตติดติดกันยังแนบนิ่งอยู่ในพระหัตถ์ของลูกชาย ถ้าแม่เอ่ยปากคำเดียวใครจะกล้าขัด คืนนี้ไม่ต้องให้เนวลาหรือโมนาอยู่ในห้อง ห้องนั้นมีทางลับทะลุออกไปจากห้องโถงที่ติดกับทางเดินกลับไปยังห้องนอนปีกซ้ายของพระตำหนักรอง ลูกจะพาแม่กลับไปส่งที่นั่นนะจ๊ะ ขอให้ลูกมีโอกาส อยู่ตามลำพังกับสุดที่รักในดวงใจเถิดคืนนี้คืนเดียวนะ พรุ่งนี้ลูกจะต้องบินไปร่วมประชุมกับเจ้าหน้าที่อันคอม ฟูอัดเอลกาติบวิศวกรชาวเลบานอนผู้เชี่ยวชาญของฝรั่งเศสที่ออกแบบ ballistic missile ของรัฐบาลที่ปารีส ฟูอัดจะร่วมสำรวจที่ซ่อนหัวจรวดของฝ่ายผู้ก่อการบริเวณอัลซาราโอเอซิส ที่เพิ่งจะค้นพบใหม่งานทำลายอาวุธทางชีวเคมี ยังต้องใช้เวลาอีกราวๆ2 สัปดาห์ คืนนี้คืนเดียว ได้โปรด ชาคลี หม่อมอลิซาเบธถอนใจยาวพูดไม่ออกบอกไม่ถูก หากในที่สุดเธอก็ได้แต่ค้อมศีรษะเนิบๆอย่างอ่อนอกอ่อนใจเหลือที่จะกล่าว ทูลหัวของลูกสุกรัน อิลซัลลา ถ้อยรับสั่งผะแผ่วทีเดียว พระเนตรคมซึ้งมีประกายปิติยินดีเต้นระยับวับวาวทันทีทันใด วิทยุสื่อสารที่ซ่อนอยู่ในอบายาสีดำยาวเริ่มติดต่อกับราชองครักษ์และหน่วยสื่อสารอีกครั้ง ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ ก็ทรงเยือนพระโอษฐ์บอกหม่อมมารดา อับดุลลาและจัฟฟากำลังจะพาโมนาและท่านผู้หญิงบากรีมาที่นี่ แม่ได้โปรดเป็นธุระด้วยนะจ๊ะอ๋ออย่าลืมบอกข่าวรายละเอียดกับด็อกเตอร์บรูโน่และมาดามขวัญใจ แล้วก็คุณหมอมาแซวว่านางพระกำนัลที่เข้าประจำการคืนนี้เป็นใบ้นะจ๊ะแม่จ๋า แก้มซ้ายขวาของหม่อมถูกจุมพิตอีกครั้ง ก่อนที่พระวรกายในชุดดำยาวจะเสด็จออกไปทางประตูลับในห้องถัดไปนั่นเอง จบ บทที่ 70 เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ